ปิดท้ายกันที่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ต้องบอกว่ารอบนี้ในประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 ค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลนะคะ จัดงานวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลโลกครั้งที่ 19 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ซึ่งจัดขึ้นไปในวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศูนย์การประชุมนานาชาติและพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมจาก 73 ประเทศเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด 3,500 คนเข้าร่วมงานค่ะ
โดยแหลกว่าค่ะก็ได้ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลในเวลา 17 นาฬิกาค่ะเทพุทธมณฑลเป็นภาษาบาลีจีน แล้วก็ทิเบตตามลำดับนะ ก็เลยพร้อมใจเนี่ยก็คือต้อนรับชาวพุทธจากทั่วโลกเทมารวมแสดงออกถึงความศรัทธาทางพุทธศาสนา ให้สมกับเทประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาของโลกนั่นเองค่ะ